สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ kikifreetime ค่ะ วันนี้พี่กิ๊กก็จะมาทำ challenge ในเกม The Sims 4 นะคะ ที่เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ ในโหมดของ Tiny House มีบ้านหลังเล็กแค่ได้ 100 หลังนะคะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 11 แล้วนะคะ ปรบมือ ถ้ายังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กิ๊กด้วยนะคะอ้อแล้วก็อีกไม่นานพี่กิ๊กจะทำระบบสมาชิกของช่องด้วยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับฐานแบบแท้เหนียวนึบเหนียวปั๊บเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจกันนานๆนะ <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะสำหรับ EP นี้เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆมากๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะพี่กิ๊กรู้สึกแบบ คันไม้คันมือมากเลยพี่กิ๊กไม่รู้ว่าพี่กิ๊กจะทำทันหรือเปล่านะ ทุกคนก็ช่วยให้กำลังใจด้วยนะคะ ก็คือจะมีเงื่อนไขเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 1 2 3 ใช่ไหมพี่กิ๊กจะต้อง เข้าโหมดบ้านหลังเล็กนะคะ แล้วก็ทำ challenge สร้างบ้านนะคะ แล้วก็ต้องสร้างให้เสร็จภายใน10 นาที จะสวยหรือเปล่า อันนี้พี่กิ๊กไม่รับประกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ จับเวลาค่ะ โอ้ยตายแล้ว โอเค พี่กิ๊กจะทำประมาณนี้ เฮ้ย ใหญ่ๆมาก เดี๋ยวงง แล้วก็ ตรงนี้อันหนึ่ง เหมือนเป็นบันได ประมาณนี้ค่ะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ ปรับขึ้นสูง จืด ปกติพี่กิ๊กจะสร้างเนี่ยใช้เวลาประมาณ นานมากนะคะ คือพี่กิ๊กสร้างเนี่ยก็จะใช้เวลาแบบค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะ อันนี้พี่กิ๊กก็ทำการบ้านมานิดนึงนะคะ ว่าจะเอาเป็นแบบไหนแต่พี่กิ๊กไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่าเนี่ยแหละ <laughs> อันนี้ไม่รับประกันเลย อันนี้ไม่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ <laughs> เน้นความเร็ว โอเคค่ะ อันนี้พี่กิ๊กก็ ไม่รู้นะคะ ตอนทำเนี่ยหาแบบบ้านมาระดับหนึ่งนะ แต่พอทำแล้วอ่ะมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ โอเค พี่กิ๊กควรออกแบบบ้านประมาณไหนดีเนาะ โมเดิร์นก็ไม่ใช่นะคะ ทรงมันค่อนข้างที่จะแปลกมากเลยอะเนี่ย เอาแบบนี้เหรอ เอาแบบนี้ก็ได้นะ เอาแบบเป็นคล้ายๆทรงแบบ A-frame อะไรอย่างนี้ ค่อนข้างแบบจะเลิกหลั่นนิดนึง <laughs> เฮ้ยแต่แล้ว โอเค ได้ไหมวะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ข้างในเราก็หุบเข้าไปใช่ไหม แล้วเราก็เอาออกมาแบบนี้ โอเค ให้มันเป็นจั่ว จั่วแบบนี้ ไม่รู้เข้าหรือเปล่านะ ช่างมันเถอะ <laughs> ข้างหลังก็เอาเหมือนกันนะ ข้างหลังก็เอาเหมือนกัน ก็ เอากระเถิบเข้าไป ไม่ ต้องเอาอันนี้ออกมา โอเค เฮ้ย มันออกมากเกินไป เดี๋ยวนะ ตรงนี้มัน อ๋อ มันหุบไปอันนึง 2 นาทีแล้วพี่กิ๊กยังทำหลังคาไม่เสร็จเลย โอ้ my god โอเค ช่างมัน <laughs> ส่งอะไรเนี่ย <laughs> แบบว่านะคะ อุ้ยตาย อันนี้ใช้ไม่ได้ เอ้ย ทำไมมันใช้ไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันจมเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ พี่กิ๊กรู้แล้ว พี่กิ๊กต้องปรับเป็นอย่างนี้ โอ้โห <laughs> 3ชั้นไปเลย โอเค 2ก็พอ ตรงนี้เว้าไว้ทำไม เพื่อความคูล อันนี้แนวนี้แล้วกันนะ เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้อ่ะ พี่กิ๊กต้องใช้แบบที่1หรอ เดี๋ยวนะ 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 อันนี้ใส่ได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ อุ้ยตายแล้ว อันนี้ล่ะ เฮ้ย อันนี้ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ หมายถึงว่ามันไม่เข้าอ่ะ ญี่ปุ่นปะเฮ้ย โอ้ my god หน้าต่างเหรอ <laughs> กี่โมงแล้วเนี่ย เอาแบบนี้แหละ สีดำ <laughs> บ้านหรือคุก <laughs> ตอนนี้3 นาทีนะคะ พี่กิ๊กเพิ่งติดกระจกเองอะ กระจก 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 ประตูก็เหมือนกันนะ ประตู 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 จึ๊ก โอเค <laughs> อะไรเนี่ย โอเค เราเข้าไปในตัวบ้านดีกว่านะคะ บ้านเล็กเล็กมาก เล็กโคตรๆเลย ปึ๊บ เอาแม่ง ก๊อปเหมือนไอ้เนี่ย ไอ้บ้านอีกตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ได้นะเนี่ย อะ ห้องน้ำก่อนเลยนะคะ ตอนนี้4 นาทีแล้ว ยังไม่ครบเลย ตึ๊ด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  เฮ้ย ใส่สูตรก่อน bb move object on เอ้ย ลืม s ได้ไหม โอ้ยตายแล้ว bb move object on โอเค เฮ้ย เสียเวลา มากๆเลย มีขยับมานิดนึง เดี๋ยวมันจะเข้ามาได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอ้ย shower แบบนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ขยับมา แล้วก็ตรงนี้เข้าไป ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ ก็ติดกระจก โอเค ห้องน้ำเสร็จแล้ว ประตู5 นาทีแล้วจ้า ทาสีก่อนเลยข้างนอก กลับมาข้างนอกอีกรอบนึงนะคะทุกคนค่ะ เป็นลายไหนดีคะ พี่กิ๊กว่าจะเป็นขาวดำอะขาวดำ ขาวดำ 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 ข้างนอก ประตูหาย ประตูหาย โอเค ช่างมัน ประตู ประตู ประตูกลับมาก่อน ประตู โอเค เราใช้ภาคมอชิโน่นะคะ เฮ้ย ทำไมประตูมันขึ้นไปแบบนั้นวะ อ๋อ อันนี้มันต้องลงมาหรือเปล่า อ๋อ โอเค ที่นอนนะคะ ตรงนี้เป็น โต๊ะทำงานแล้วกันนะ โต๊ะทำงาน ชิวๆ เก๋ๆ เราจะเป็นแนวขาวดำใช่ปะ แล้วก็ติด คอมพิวเตอร์ไปเลยนะคะ เฮ้ย พี่กิ๊กไม่รู้ว่ามันเปิดประตูมันจะได้หรือเปล่านะ พี่กิ๊กย้ายประตูมาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า โอเค ตรงนี้เป็นที่นั่งทำงานนะคะ ขาวดำค่ะ กระจก โห ยังมีแบบอารมณ์มาแต่งรูปอีกนะ <laughs> โอเคค่ะ สวยแล้ว แล้วก็ติดโคมไฟหน่อยนึงเนาะ เนาะ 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 โอเค สวย ภายในสีอะไรดีคะ ภายในก็สีขาวไงคะ ห้องนอนเหรอ ห้องนอน ห้องนอน ก็ไม่มีอะไรมาก เอาเป็นที่นอนปกติแล้วกันนะ ที่นอนปกติสีดำ สีดำ สีดำแบบเท่ๆ สีดำแบบเท่ๆ มีไหมเนี่ย โอเค ใช้อันนี้แหละ สีดำ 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 โอเค โอ้ สวยมากเลย คิดไปเอง <laughs> ก๊อปปี้ เฮ้ย ทำไมประตูมันหายไป 6 <coughs> นาที 7 นาที โอเคค่ะ ยังไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่หน่อยนึง นะ นะ ตรงนี้เหรอ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ทีวีล่ะ ทีวีล่ะ พี่ของพี่กิ๊กไปไหน แล้วก็อันนี้เลยค่ะ ทีวีนะคะ ตังก็จะหมด เอาทีวี แบบเล็กไหม เอาแบบเล็กนะ โอเค แล้วก็ติดพรมหน่อยไหมคะ ติดพรม <laughs> ขยายใหญ่ โอ้ย หรูหรา หรูหราเกินไป <coughs> แล้วก็หัวเตียง หัวเตียง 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 เอาแบบสีขาวนะคะ เข้าเปล่าไม่รู้แฮะ เทียน โอเค ตรงพื้น เอ้ย จะ8 นาทีแล้ว แววแววห้องครัวไม่มีนะคะ <laughs> โอ้ my god ห้องครัว ห้องครัว โอเค อันนี้ต้องไปกินข้าวข้างนอกแล้วล่ะ พี่กิ๊กว่า <laughs> ภายในไม่เป็นไร ภายนอกต้องหรูหรานะคะ นี่ค่ะ หลังคาค่ะ ห้องครัวไม่สำเร็จ ตรงอื่นสำเร็จก็ยังดี แล้วก็ขอบนะคะ ขอบเป็นสีดำ อุ้ยตายแล้ว ข้างบนนะคะ <coughs> ข้างบน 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 เป็นสีนี้นะคะ เฮ้ย มันไม่ได้อะทุกคนค่ะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอเค พี่กิ๊ก ตอนนี้จะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้ว ยังไม่ไปถึงไหนเลย เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้อะทุกคน อันนี้ดีไหม ยังชิลอยู่นะคะ พี่กิ๊กเป็นคนกรุ๊ปเลือดบีนะคะ เวลาสาย รู้ว่าสายก็จะปล่อยให้มันสายไป <laughs> ไอ้ พื้นข้างนอก จะหมดเวลาแล้ว โอเค ติดไฟหน่อยไหมคะ ข้างนอก ข้างนอก ยังมีอารมณ์ติดไฟอยู่ <laughs> มันทรงอะไรเนี่ย หมดเวลาแล้ว <laughs> ทุกคนค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่สำเร็จนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ตัดเลยนะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะ สรุปนะคะ ว่าพี่กิ๊กทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ไม่เรียบร้อยหลายจุดเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ ตรงด้านหน้านะคะ พี่กิ๊กก็ <laughs> ธีมนี้อยู่ดีๆก็เข้ามานะ เป็นธีมขาวดำนะคะ บ้านหรือคุกไม่รู้นะ คือตอนแรกพี่กิ๊กจะทำแบบแนวแบบ น็อกดิกนิดนึง อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ <laughs> นี่มันบ้านหรือคุกวะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่านะคะ พี่กิ๊กทำทันก็คือตรงที่นอนนะคะ แล้วก็นอนดูทีวีตรงนี้ค่ะ ทีวีก็เป็นแบบ ย่อมเยาวนะคะ พอเพียงนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ ห้องทำงานเนี่ยเสร็จนะคะ เกือบเสร็จ ก็คือเท่ากับว่าพี่กิ๊กทำทั้งหลังเนี่ย ข้างนอกก็ สำเร็จนะคะ แต่ว่าข้างในไม่สำเร็จค่ะ ถือว่า เฟลนะคะ <laughs> สำหรับใครที่ชอบ EP แนวแบบปั่นประสาทแบบนี้นะคะ กดดันพี่กิ๊กแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะคะ บ้านมันไม่สวยอยู่แล้วแหละ เพราะว่าพี่กิ๊กทำแบบ 10 นาทีนะคะ ได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบเลิกหลั่นมากอะ่ะ แล้วก็ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อ <coughs> คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการไอหรือว่าแบบแทรกไปน่ารำคาญก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้พี่กิ๊กทำเสร็จก็เดี๋ยวลงคลิปเลยนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกัน แล้วก็จะเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ